ครับพลอยบุษราคัมเม็ดรวงข้าวหรือพลอยบุษราคัม รูปมาคีนะครับดูของนี้เหมือนเมล็ดข้าวสารนะครับ ทำสร้อยคอ สร้อยข้อมือทำแหวนก็สวยครับ อันนี้เป็นพลอยบุษราคัมของจังหวัดจันทร์เลยบ่อบางอาจะเลยครับแท้ๆเลยนะครับเป็นพลอยเก่า เก่าที่เก็บไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หาพลอย สวยๆใหม่ๆ ที่ไซส์เสมอๆหายากอันนี้เป็นพลอยคัดเก็บไว้ พลอยบุษราคัมแท้ๆนะครับ บุษราคัมเม็ดรวงข้าว ไวดีครับไวใส เนื้อดีเนื้อแก้ว เนื้อแข็งครับไม่ใช่ทองเจียนะครับขอยืนยัน เพราะบางคนบอกเอ๊ะเป็นพลอยทองเจียหรือเปล่า อันนี้ยืนยันบุษราคัมจากแหล่งจริงๆ ครับ ท่านสั่งซื้อปีกก็ได้ครับแบ่งขาย ทั้งปีกและ ยังพอมีปริมาณพอที่จะขาย ให้ท่านได้นะครับพอมีปริมาณ ครับ สนใจก็โทร087-1505601 ครับพลอยบุษราคัม บุษราคัม เราก็มีพลอยจันทบุรีเก่าเก็บไว้ครับ เพื่อวันหน้าถ้ามีงบประมาณจะได้ทำประโยชน์ รีสอร์ทธรรมะ วันหน้าอาจจะเจอท่านที่เป็นลูกค้ามาพักรีสอร์ทธรรมะ ให้นั่งพูดคุยธรรมะปรึกษา ปัญหาชีวิตปัญหาเรื่องธุรกิจ เราก็มี วิทยากรหรือว่าผู้มีประสบการณ์ บรรยายให้ฟรีนะครับท่านที่มีปัญหาจากเมืองหลวง มาดูรีสอร์ทธรรมะตอนนี้เรามีที่อยู่แล้วครับ รองบอีกก้อนหนึ่งที่จะไปทำนะครับรองบอยู่ครับ